ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน โรนัลโดได้ไปออกรายการสัมภาษณ์ของเพื่อนซี้ริโอ เฟอร์ดินานด์ซึ่งทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นอย่างมากสมัยอยู่ด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยพากันคว้าแชมป์มากมายนับไม่ถ้วน และในชีวิตนอกสนามส่วนตัวทั้งคู่ก็นัดเจอกันบ่อยๆอีกด้วย ในช่วงสัมภาษณ์มีคำถามมากมายที่ริโอได้ถาม จนมาถึงคำถามที่ว่านักเตะในอนาคตคนไหนบ้างที่มีโอกาสจะขึ้นมาแย่งชิงบัลลงดอร์ชิงความสุดยอดของการเป็นนักฟุตบอลต่อจากนี้ ซึ่งโรนัลโดได้คิดและเลือกมา สี่ คน ที่มีสิทธิ์จะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดแข้งได้ในอนาคตคนต่อไป สำหรับคนแรกที่โดได้เลือกก็คือคิลิยัน เอ็มบัปเป้ซึ่งโดได้บอกเหตุผลว่า ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้จะทำได้ดีมากๆที่เรอัลมาดริดอย่างแน่นอนเพราะที่นั่นมีโครงสร้างสโมสรที่ดี มีโค้ชที่เยี่ยมยอด และมีประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสซึ่งอยู่กับทีมมานานแล้วนั่นเอง และหลังจากที่ประธานเป้ได้ย้ายมาทำตามความฝันของเขากับราชันชุดขาว และก็ได้ตามรอยไอดอลของเขาอย่างโรนัลโด ก็มีโอกาสมากขึ้นในการพัฒนาฝีเท้าตัวเองจากที่เก่งมากอยู่แล้ว ให้เก่งมากขึ้นยิ่งไปกว่าเดิมได้อีก แน่นอนว่าต่อจากนี้เขาจะก้าวขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าของโลกฟุตบอลไปอีกหลาย ๆ ปีต่อจากนี้อย่างแน่นอน และเชื่อว่าตำแหน่งบัลลงดอร์ไม่น่าจะไกลเกินเอื้อมไปจากความสามารถของเขา หากว่ายังรักษามาตรฐานที่ดีเยี่ยมอย่างนี้ต่อไปได้ ต่อมาคนที่สองที่โดเลือกก็คือเออร์ลิง ฮาลันด์ปีศาจจอมถล่มประตูแห่งกองทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขากำลังสร้างสถิติการถล่มประตูแบบไม่หยุดยั้งเรื่อยมาไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่เขาย้ายมาเล่นในอังกฤษ เรียกได้ว่าการยิงแฮตทริกของฮาแลนด์กลายเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นไม่มีความตื่นเต้นอีกแล้วเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยจนเป็นเรื่องชาชิน และปัจจุบันความแรงก็ไม่หยุดเขานำโด่งหลังดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกแต่เพียงผู้เดียว และด้วยความที่โหดขนาดนี้ อายุน้อยขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงคนสำคัญในโลกฟุตบอลยุคใหม่ และกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่โดได้เลือกว่าเขาจะยิ่งใหญ่ได้แน่นอนต่อจากนี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์มายังคนที่ สาม ได้แก่ รามีน ยามาล เด็กนรกตัวจริงเสียงจริงแห่งยุคใหม่ ตัวรุกวัย สิบเจ็ด ปี ที่ใครจะเชื่อว่าเจ้าหนูรายนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน ในวัยเพียงน้อยนิดได้ ที่ปัจจุบันว่าเก่งมากๆแล้ว แต่เขายังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลอย่างไม่หยุดยั้ง ที่นึกไม่ออกเลยว่าเขาจะไปสุดที่ตรงไหน ฟอร์มของยามาลคือของจริงแท้แน่นอน โดยเฉพาะในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เขาแสดงให้ทั้งโลกได้เห็นแล้วว่าอายุไม่ใช่ปัญหาเลย เมื่อเป็นกำลังสำคัญพากระทิงดุฟาดแชมป์พร้อมยังสร้างสถิติสุดแจ่มเอาไว้มากมาย การันตีด้วยดาวรุ่งยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์มาด้วย จากทั้งหมดที่ยามาลมีอยู่ในตอนนี้ แน่นอนว่านี่คือนักเตะที่ต่อจากนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักแถวหน้าของโลกได้อีกคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบางทีบาร์ซ่าอาจจะกำเนิดเมสซี่คนใหม่ขึ้นมาบนโลกอีกคนก็เป็นได้ และคนสุดท้ายที่ ซี อาร์ เซเว่น ได้เลือกก็คือจูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์สุดยอดเทคนิคที่อายุของเขาเพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่ความสามารถเกินวัยไปไกลมากแล้ว เขาคือกลจักรคนสำคัญของเรอัลมาดริดที่ย้ายมาเพียงปีแรกก็สร้างผลงานระดับโลกให้คนทั้งโลกได้เห็น ว่าทำไมเขาถึงถูกยกย่องเรื่องฝีเท้ามาตั้งแต่เด็ก และทีมใหญ่หลายทีมต่างลุมแย่งตัวไปครอบครอง นอกจากนั้นในทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบัน เขาก็กลายเป็นเสาหลักเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่ากันว่านี่คือผู้นำคนต่อไปของทัพสิงโตคำรามเลยทีเดียว และจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็นของจูดเป็นต้นมา จึงไม่แปลกเลยแม้แต่น้อย ที่เขาจะกลายเป็นตัวเต็งคนสำคัญ ที่จะชิงการเป็นสุดยอดนักเตะของโลกได้ในอนาคตเป็นต้นไป และทั้งสี่นักเตะนี้ เอ็มบัปเป้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ ยามีน ยามาล และจูดเบลลิงแฮม ก็คือจักรพรรดิรุ่นใหม่ ที่โรนัลโดได้เลือกว่าจะขึ้นมาครองโลกฟุตบอลตั้งแต่วินาทีนี้และอนาคต ที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในการขึ้นเป็นสุดยอดของโลกฟุตบอลกันไปอีกหลายต่อหลายปี ก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากการฟันธงของ ซี อาร์ เซเว่น จะตรงหรือไม่ ซึ่งจะรู้กันในเร็วๆนี้แน่นอน กับยกแรกอย่างบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสี่ ว่าจะเป็นหนึ่งในสี่คนนี้หรือไม่ที่จะคว้าไปครอบครอง ก็เหมือนเดิมครับ หากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับฟุตบอลแฟนโซนกันด้วย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ